อันนี้หลายอยู่
แหม คราวเดียวเลยนี่ เต็มมังเลย ช่วงฝนตกมันลงดี
โอ้ย เห็นบ่ ยามที่แล้วผมนี้ไป นอนอยู่
สวัสดีครับพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ อานะครับ มื้อนี้ก็พามายามต่งครับ ยามเมื่อคืนครับ มายามต่งกุ้งครับ มาเบิ่งครับว่าสิหมานส่ำใดนะครับ ยามเว็นก็เป็นปลาน้อยปลาซิวครับ เข้าหลายครับ มารับมาชม มาชมกันครับ
ปลาแดงจริงๆ กันสิเข้าหลายอยู่เหรอ
หลายอยู่พุ้นนะ ว่าหลายเติบอยู่นะ
ก็บอกสดๆ ก็หน่อยปลา สดหน่อยเลย
ปลานี่ก็ลงกันเป็นปลาซิว
หอยหาบ่ไปได้อบอกหอย ไปฮอดบ้านแล้วบ่พากันเฮ็ดหยังกิน
ถิ่มซื่อ
ปล่อยมันเหี่ยอยู่นำเฮียน เหม็นกุ้มฟ้าเลย ท่าน
บ่ทันได้ออก
กำลังจะออก
นี่ครับ เครื่องกระคุ
นี่
นี่ปลาขาว นี่ครับ มันสดๆ เลยครับ เครื่องกระคุครับ ปลาขาว โอ้ เห็ดจอมกุ้งครับ ปลาขาวกับเขา นี่รอบแรกนะครับ ยามเมื่อคืนอีกก็เข้าหลายอยู่ครับ ฝนก็สิตกแล้วครับ ช่วงน้ำไหลนะครับ ฝนตกปลากุ้งลงดีครับ ฟ้าเหลี่ยม นี่กุ้ง กุ้ง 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 ลมมาแล้วฝนก็ตกอีกแล้ว
ปลาเหลี่ยมมาเลย
เออ
ตกตกจังหวะ ตั้งโตได้ ได้ก็ได้ ตั้งโตบ่ได้ดอก
ไม่ได้แล้วน้ำท่วมมาเนี่ย เหลือแต่ยอด
น้ำน้ำ นี่ไก่เขียด
หาเขียด
ไก่บ่ล่ะ
เอ๊ะ 20นี่แหละวะ บ่ค่อยมีหายากเขียดก็ได้ มีเขียดหายากปลาก็หายากคือกันนะ เพราะมันกัน ปลาก็ตัวใหญ่ อีเดียนมันนี่ก็เพราะมันกันหายาก
เดือนกับปันหาหยังคือกันแหละ หาเขียดก็ได้ มันธรรมดา
ครับ
บ่คัดไว้บ่ได้เด้
ไต่เอาอีก
ไต่ออกเนาะ
มันย่างได้ ย่างได้เนาะ มันย่างไต่
โอ้ย บ่ได้ไปใส่นะ ปลาขาว ปลาขาวน้ำนี่ว่ะ
ปลาจ่อมสิ ปลาจ่อมหน่อย มันบ่
ขาวนะ
มันนะครับ ยามตรงครับ กุ้งครับ ยามคืนกับเขากุ้งครับ ยามเว็นกับเขาปลาน้อย เลิกๆ พู้นแล้วเขาอีก ไอ้กุ้งกับตัวนั้นบ่ใหญ่นะ ตัวใหญ่เขาหมดแล้วอะ กุ้งฝอยครับ ปลาขาว ปลาขาวตัวใหญ่นะ อากาศฝนก็สิตก กุ้งกับหมานอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เข้าบ้านแล้วครับ ฝนที่ตกครับ ฟ้ากะฮ้องนะครับ เอาขอบคุณที่รับชมนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยครับ ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ